ทำไมตัวละครเราเหมือนมีหำเลยวะ ทำไมตัวละครเราเหมือนมีหำเลยวะ มันมันตุงตุงน่ากลัว ตัวละครเราเหมือนมีหำจริงๆนะเนี่ย เนี่ยมันเป็นก้อนเลย ใหญ่กว่าไอตัว ไอตัวกาดเมื่อกี้ ผมว่าผมว่าคนทำเกมเขาจงใจ เออ อุ้ยได้พลังชีวิตสองอันสวย คืนชีพได้คืนชีพสองอัน เฮ้ยคุ้มคุ้มโคตรเฮ้ยแต่เราแม่งโคตรตุงเลยมันเด่นจริงๆอะผมว่าเขาตั้งใจว่ะ <laughs> แม่งตั้งใจชัดๆเราแม่งโคตรตุงเลยไม่เคยเจออะไรที่ตุงขนาดนี้มาก่อนกัปตันอเมริกายังไม่ตุงเท่าเจเลย เฮ้ยจริงๆมันตุงตั้งแต่ในนี้เลยนี่ว่ะ เนี่ยตัวอื่นเขาจะไม่ตุงขนาดนี้เลย เกมนี้เขาประสบการณ์ทำตัวละครมายี่สิบล้านปีเลยนะ ไม่มีทางผิดพลาดหรอกผมว่าเขาตั้งใจ มันตุงเกินไป แม่งใหญ่กว่าของกัปตันอเมริกาอีก <laughs> มันใหญ่มันตุงอยู่ตัวเดียวอ่ะมันจงจงใจชัวร์เนี่ยดูดิตัวละครผู้หญิงอย่างเงี้ยเซ็กซี่ อันนั้นน่ะตุงผมว่า เกมจงใจ